ที่ฟังมาทั้งหมดนะคะได้เห็นค่ะว่าประชาชนในพื้นที่นั้นมีข้อมูลค่ะมีประสบการณ์มีความรู้ด้วยมีภูมิปัญญาด้วยค่ะแล้วการที่เจอกับวิกฤตครั้งใหญ่ครั้งนี้นะคะพวกเขาไม่ได้อยู่เฉยค่ะออกมาช่วยกันในหลายๆเรื่องนะคะที่คุยกันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งคือเรื่องของการจัดการบริหารจัดการน้ำนะคะแต่ว่าในเรื่องของการช่วยเหลือกันก็ได้มีความพยายามอยู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเป็นเวลาเกือบสัปดาห์แล้วนะคะที่พวกเขาคนกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งมารวมตัวกันอยู่ที่ไทย พี บี เอส ค่ะมาประสานงานกันข้ามองค์กรกันพยายามที่จะคิดวิธีการและระบบในการช่วยเหลือให้ทั่วถึงและรวดเร็วค่ะไปติดตามการทำงานของพวกเขากันค่ะ
อาสาสมัครจัดการภัยพิบัติ นักวิชาการแขนงต่างๆ สมาชิกวุฒิสภา เจ้าหน้าที่รัฐ และประชาชนในพื้นที่น้ำท่วม มาร่วมพูดคุยหาทางออกของสถานการณ์น้ำท่วมหนักของประเทศ โดยนำทั้งความรู้และประสบการณ์ด้านการบริหารจัดการน้ำ หลักคิดเชิงโครงสร้างทางวิศวกรรม และการทำงานกับชุมชน มาร่วมประเมินสถานการณ์ และโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่เหมาะสมที่สุด
ระบายลงอ่าวไทยได้วันละสี่ล้านลูกบาศก์เมตร แล้ว
การพูดคุยครั้งนี้เกิดขึ้นจากความห่วงใยในสถานการณ์น้ำท่วมในภาพรวมของประเทศ ที่หลายพื้นที่เกิดสภาพการท่วมขังต่อเนื่องยาวนาน ขณะที่หลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครกำลังถูกน้ำทะลักเข้าอย่างหนัก ทุกภาคส่วนจึงอยากช่วยกันนำความรู้ความสามารถที่มีเข้ามาร่วมคลี่คลายปัญหา จึงมีการผลักดันข้อเสนอชุดหนึ่งเพื่อเป็นทางเลือกให้เกิดการจัดการแก้ไข แนวคิดการช่วยกันนำน้ำออกทะเลผ่านคลองและสูบออก โดยการเพิ่มช่องทางและใช้ระบบระบายน้ำให้เต็มประสิทธิภาพ ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นข้อเสนอหลัก เนื่องจากกรุงเทพมหานครมีอุโมงค์ระบายน้ำขนาดใหญ่ และมีสถานีสูบน้ำตามเส้นทางคลองสายหลักต่างๆ ระบบระบายน้ำเหล่านี้จะสามารถช่วยให้น้ำออกสู่ทะเลได้มาก และช่วยให้ประชาชนในพื้นที่อื่นๆไม่ต้องรับภาระน้ำท่วมนานจนเกินไป
มีรอยตัดของคลองลาดพร้าวประชาชนทุกคนเนี่ยทั่วประเทศเลยมีเป้าหมายเดียวกันช่วยกันระบาย ไม่ใช่ช่วยกันกั้นนะ ช่วยกันระบายกทมเนี่ยคือป้อมปราการนะฮะซึ่งเหมือนเหมือนกระป๋องอยู่อันนึงเป็นกระป๋องอ่ะแล้วน้ำไหลผ่านเนี่ยบังเอิญกระป๋องนี้สะอาดมากเลยข้างในไม่มีน้ำเลยข้างบนน้ำท่วม แต่กทมมีปั๊มนะฮะ ถ้ากทมช่วยในวันในวันที่ฝนไม่ตกนะครับ ช่วยบอกว่าผมเพิ่มอีกยี่สิบต่อวันสามสิบต่อวันกทมช่วยด้วยประกาศว่ากทมช่วย นะอย่างนี้กทมก็เสริมนโยบายรัฐบาลว่าก็ช่วยไปอีกแรงหนึ่งเป็นเลขเท่าไหร่เนี่ยต้องเป็นเลขซึ่งปลอดภัย เลขซึ่งปลอดภัยอาจจะมีสองระดับก็คือขึ้นมาท่วมข้างทางเล็กน้อย แต่ว่าวันไหนฝนตกต้องให้ต่ำเลยสักเจ็ดสิบเซน เพราะว่าแค่ฝนตกอย่างเดียวก็หนักแล้ว
คือคือผมเป็นห่วงมากว่าในส่วนที่เราจะทำเนี่ยแล้วคนที่เขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยแต่เขาจะกระทบหรือไม่กระทบเลยต้องบอกเขาให้เขารู้ ก็ต้องรู้ก่อนอย่างที่ผมบอกว่าต้อง warning ไม่ใช่ warning เรื่องน้ำอย่างเดียวเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตทั้งหมดหรือยังตัดเพี้ยอะไรอะไรก็ไม่ทราบปลาสลิดบางบ่อหรืออะไรเก็บหมดหรือยังชุมชนนะครับ ต้องคืออาจจะชดเชยหรือว่าอาจจะบอกให้เขาเก็บเกี่ยวซะก่อน
การจัดการน้ำภายใต้หลักคิดช่วยกันพาน้ำออกทะเล อาจไม่ใช่การปกป้องรักษากรุงเทพมหานครโดยมุ่งกั้นน้ำไม่ให้เข้ามาเท่านั้น แต่สิ่งที่ทุกฝ่ายได้ช่วยกันคิดคือการให้น้ำได้กระจายตัวออกสู่ทะเลตามหลักการของน้ำและร่วมเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขกับทุกคนด้วยวิธีการที่เหมาะสม แต่ยังคงพื้นที่บางจุดให้เป็นจุดส่งต่อความช่วยเหลือไปยังพื้นที่ประสบภัยอื่นๆได้ ข้อเสนอนี้เป็นเพียงทางเลือกหนึ่งที่ภาคประชาชนภาควิชาการและภาคราชการบางส่วนได้นำองค์ความรู้ที่หลากหลายสาขามาประกอบกันขึ้น เพราะปัญหาการจัดการน้ำของประเทศไม่สามารถทำได้ด้วยหน่วยงานใดเพียงหน่วยงานหนึ่ง การบูรณาการความรู้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราหาทางออกจากวิกฤตครั้งนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างความเสียหายต่อประชาชนและประเทศให้น้อยที่สุด นักข่าวพลเมืองกรุงเทพมหานครรายงาน